เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักค่ะพบกับรายการปันรัก Sharing Love ดิฉันรุ่งฟ้าอาสานนท์ดำเนินรายการร่วมกับคุณนิรันดร์จันทจรผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับคุณผู้ฟังรายการของเรากลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับและจะอยู่เป็นเพื่อนพูดคุยกับคุณผู้ฟังพร้อมกับคำหนุนใจจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่จะเป็นความหวังเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังพร้อมกับบทเพลงเพราะๆเพื่อส่งมอบความสุขและความหวังให้กับทุกๆท่านนะครับ
ค่ะคุณผู้ฟังหลายท่านคงแปลกใจนะคะว่าทำไมพี่น้องคริสตชนต้องไปโบสถ์วันอาทิตย์หรือทำไมงานศพซึ่งเป็นงานที่น่าจะโศกเศร้ามากแต่พี่น้องคริสตชนก็ยังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าได้ไม่แสดงความโศกเศร้ามากจนเกินไปคุณผู้ฟังคะก็เพราะเราได้รับพระพรจากพระเจ้ามากมายค่ะและผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับพระพรจากพระองค์ทุกวันจึงมีบทเพลงแห่งการสรรเสริญออกจากปากของผู้เชื่อค่ะไม่ว่าจะพบเจอปัญหาอะไรหรือเกิดสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีขึ้นก็ตามนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังรายการปันรัก Sharing Love ขอนำประเด็นที่มีชื่อว่าพระพรที่ได้รับจากพระเยซูคริสต์มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังค่ะ
ครับคุณผู้ฟังวันนี้ทางรายการของเราจะพูดคุยกันนะครับว่าคริสตชนได้รับพระพรอะไรบ้างจากพระเยซูคริสต์และคุณผู้ฟังสามารถรับพระพรจากพระองค์ได้อย่างไรบ้างช่วงนี้มาฟังเพลงจากทางรายการกันก่อนนะครับหลังจากจบเพลงนี้แล้วเราจะมาพูดคุยกันต่อครับ
ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดูในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน ใจโยงใยความสัมพัน จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดูในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน ใจโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน ใจโยงใยความสัมพันธ์จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการปันรัก Sharing Love ผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้เรานำประเด็นในเรื่องของพระพรที่ได้รับจากพระเยซูคริสต์มาพูดคุยกันค่ะ
ครับคุณผู้ฟังวันนี้รายการปันรัก Sharing Love นะครับเราพูดคุยกันในประเด็นที่เกี่ยวกับ พระพรที่ได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์ครับ
ค่ะคุณผู้ฟังพระพรประการแรกที่ทางรายการจะนำเสนอแก่คุณผู้ฟังในวันนี้นะคะคือพระพรฝ่ายร่างกายค่ะเป็นการประสบความสำเร็จนะคะซึ่งความสำเร็จของคริสตชนไม่เหมือนกับโลกนี้นะคะโลกนี้วัดได้ที่ผลงานการเรียนสูงๆรายได้ดีๆมีเกียรติมีความเจริญมั่งคั่งในทรัพย์สินสำหรับคริสตชนแล้วนะคะถ้าพระเจ้าไม่ประทานให้เราก็เหนื่อยเปล่าค่ะดังที่ได้บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ค่ะ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่าค่ะ
คริสตชนเชื่อว่าถ้าเราไม่มีพระเจ้าสิ่งที่เราพยายามสร้างนะครับหรือว่าพยายามเสาะแสวงหาก็จะสูญเปล่าจะเหนื่อยเปล่าไม่มีคุณค่าเลยไม่ประสบความสำเร็จเมื่อคริสตชนเชื่อวางใจในพระเจ้าและมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์อย่างแท้จริงนะครับปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์อย่างแท้จริงก็จะได้รับการอวยพรทางด้านร่างกายให้เรามีสุขภาพที่ดีครับคุณผู้ฟัง
ค่ะในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะก็ได้บันทึกอีกว่าท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์และเจริญสุขทุกประการอย่างจิตวิญญาณของท่านจำเริญอยู่นั้นคุณผู้ฟังคะขอพระเจ้าประทานให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงและรับพระพรของพระเจ้าขอให้ทุกท่านมั่งคั่งทางด้านการเงินและการงานตลอดไปนะคะทั้งหมดนี้เป็นพระพรประการแรกค่ะ
เราจะมาดูพระพรเรื่องที่2กันต่อนะครับพระพรด้านที่2ที่พระเยซูคริสต์มอบให้กับเราคือฝ่ายจิตใจครับคุณผู้ฟัง ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับได้บันทึกไว้ว่าคนที่วางใจในพระเจ้าจะสุขสบายและคนที่วางใจในพระเจ้าจะเจริญขึ้นครับเมื่อวัยเด็กนะครับพระเยซูคริสต์ ทรงจำเริญขึ้นในด้านสติปัญญาในด้านร่างกายและเป็นที่ชอบจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าต่อหน้าคนทั้งปวงพระองค์ทรงมีสุขภาพที่ดีเติบโตตามวัยแข็งแรงและมีสติปัญญามีความรู้ในการคิดในการพูดและทรงเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า และกับมนุษย์ด้วยครับคริสตชนจึงมอบความไว้วางใจให้กับพระเยซูคริสต์ครับเพื่อจะได้รับพระพรแห่งจิตใจคือความสุขสบายและจำเริญขึ้นในทุกด้านครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าเรามีพระเจ้าอยู่ในใจนะคะติดตามพระองค์เชื่อฟังพระองค์เราจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ค่ะเราจะไม่กระวนกระวายเพราะพระพรของพระเจ้าไม่ได้แถมความกังวลความกลุ้มใจความอึดอัดแต่เราจะมีความชื่นชมยินดีอิ่มเอมใจเราจะได้รับพระพรทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณครบบริบูรณ์ทุกด้านค่ะ
ช่วงนี้รับฟังเพลงจากทางรายการกันก่อนนะครับ
ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนเขาไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่น คงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอย และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการเราคือผู้เดียวที่ข้าสหาและเฝ้าคอย ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่ณพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอแสวงหาข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการปันรัก Sharing Love นะครับผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้เราพูดคุยกันในประเด็นที่เกี่ยวกับพระพรที่เราได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์ครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะพระเยซูคริสต์ทรงประทานสันติสุขแท้ให้กับเราเป็นสันติสุขที่ไม่เหมือนโลกนี้ให้กับเรานะคะและก็ไม่ได้แถมความโศกเศร้าไว้ด้วยค่ะคริสตชนจึงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยค่ะและสำแดงความสุขแท้ที่พระเจ้าประทานให้ออกมาเป็นการกระทำด้วยนะคะคุณผู้ฟังคะคนส่วนใหญ่ในโลกนี้อยากประสบความสำเร็จไม่ต้องการล้มเหลวนะคะอยากมีผลงานมีฐานะที่ดีมีความสุขสบายขึ้นหากเราไปร้านหนังสือนะคะเราก็จะเห็นว่าหนังสือที่ขายดีที่คนนิยมซื้อมาก็มี2ประเภทได้แก่หนังสือเกี่ยวกับวิธีการประสบความสำเร็จค่ะเคล็ดลับของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และอีกประเภทหนึ่งนะคะได้แก่หนังสือเกี่ยวกับความต้องการของจิตใจค่ะคุณผู้ฟังและก็ยานะคะที่ขายดีที่สุดก็คือยานอนหลับค่ะเพราะคนในยุคนี้นะคะมีความทุกข์ใจมากนะคะเจอมรสุมชีวิต หลายคนก็มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ฟังคะในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บันทึกและหนุนใจเราไว้ว่า เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไรหรือผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกเอาชีวิตของตนกลับคืนมา
ครับคุณผู้ฟังในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับได้บันทึกไว้ว่าพระพรของพระเจ้ากระทำให้มั่งคั่งและพระองค์มิได้แถมความโศกเศร้าไว้ด้วยและอีกตอนนะครับได้บันทึกไว้ว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ คุณผู้ฟังครับพระพรฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งเป็นพระพรด้านที่3ที่คริสตชนนะครับได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์ก็คือสันติสุขครับ คุณผู้ฟังอาจจะเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับสันติสุขนั้นเป็นเรื่องราวของส่วนลึกของจิตใจหรือเรียกว่าจิตวิญญาณนั่นเองครับ ถ้าเรามีประสบการณ์เราจะเข้าใจว่าสันติสุขจะแตกต่างจากความสุขนะครับซึ่งความสุขนั้นเราสามารถมีได้เป็นระยะระยะเราสามารถสัมผัสได้ทางด้านร่างกายแสดงออกมาทางอารมณ์ต่างๆครับ
ค่ะคุณผู้ฟังในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บอกกับเราว่าคนชอบธรรมจะมีความสุขในพระคำของพระองค์ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมหรือยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ยคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เชิญรับฟังเพลงจากทางรายการกันก่อนนะคะ
รักเธอไม่มีวันหมด รักเธอไม่มีวันจบ รักนิรันดร์ไม่มีวันสูญหายไปจากเรา เราจะมานมัสการด้วยรักแท้ในวิญญาณ เพราะว่ารักของเรากับพระบิดาไม่มีวันจบสิ้นไป ขออยู่กับพระองค์ทุกวัน ขอฝันถึง พระองค์ทุกคืนให้ทุกวันคืนนมัสการจากหัวใจ ขออิ่มอยู่ในความรักขอกล่าวว่ารักตลอดไปพระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ รักเธอไม่มีวันหมดรักเธอไม่มีวันจบรักนิรันดร์ไม่มีวันสูญหายไปจากเราเราจะมานมัสการด้วยรักแท้ในวิญญาณเพราะว่ารักของเรากับพระบิดาไม่มีวันจบสิ้นไป ขออยู่กับพระองค์ทุกวัน ขอฝันถึงพระองค์ทุกคืนให้ทุกวันคืนนมัสการจากหัวใจ ขออิ่มอยู่ในความรักขอกล่าวว่ารักตลอดไปพระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ ขออยู่กับพระองค์ทุกวัน ขอฝันถึงพระองค์ทุกคืนให้ทุกวันคืนนมัสการจากหัวใจ ขออิ่มอยู่ในความรักขอกล่าวว่ารักตลอดไปพระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ พระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ
พระพรของพระเจ้ากระทำให้มั่งคั่ง และพระองค์มิได้แถมความโศกเศร้าไว้ด้วย
คุณผู้ฟังคะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการปันรัก Sharing Love กันแล้วนะคะขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการมาจนถึงช่วงนี้ค่ะหากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรืออยากติชมรายการก็สามารถเขียนจดหมายเข้ามาได้หรือหากคุณผู้ฟังต้องการอยากเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นเราก็มีหนังสือดีๆเล่มเล็กๆนะคะพร้อมบทเรียนทางไปรษณีย์ค่ะซึ่งเต็มไปด้วยความหมายของชีวิตและคุณค่าทางปัญญามอบให้กับคุณผู้ฟังฟรีค่ะ
และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยครับและทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ คุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายติดต่อเข้ามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์นะครับ053 242 654 053 260 627หรือที่อีเมลของเสียงสันติได้นะครับที่ vop@voiceofpeace.org และทุกจดหมายทุกข้อความที่ส่งมาหรือโทรมานะครับทางทีมงานเสียงสันตินะครับจะส่งของที่ระลึกไปให้กับคุณผู้ฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณทรงทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น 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 ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตาพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น การทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น